ประชาชนเลือกพิธา สว คว่ำ เล่นละครบทระยำไทยป่นปี้ 6,000 ล้านเลือกตั้งมาสูญเสียฟรี งดออกเสียงเป็นอะไรที่กาลีเมือง มี สว เล่นละครบทดีเด่น วันชัยเน้นหนุนพิธามีราศี ตีบทไม่แตกคนดูออกไอ้อัปรีย์ บทละครนี้มึงรู้ผลโถคนระยำ ทำเป็นว่าผม สว ขอกลับใจ แต่หลังไมค์มึงกำหนดบทไว้หมดแล้ว คนมันเหี้ยก็เล่นเชี่ยๆ อย่าเปลี่ยนแนว บทพระเอกไม่รุ่งแล้วไอ้บรรลัย กินเงินเดือนแสนกว่าๆ แถมผู้ช่วย ไม่ทำกรวยอะไรเลย สว จ๋า ไม่ออกเสียง รออมเหรียญหรือไงหว่า นายสั่งมาให้พูดนิดเดียว งดออกเสียงค่ะ ไอ้ตู่ไป ถ้าไอ้ป้อมมา แม่งฮาครืน หรือต้องฝืนกับนายกไดโนเสาร์ มาก็หลับ กลับก็ล้มที่เป็นข่าว ไดโนเสาร์อยากเป็นนายกก่อนลาโลกไป โห จังไรแมน